บดเสียแห้งที่ไปลักไก่ตีเขาเจ้ามาหนึ่งให้กิน
ไก่ตีขโมยเข้ามาเหรอ
แซ่บแซ่บพักแซ่บเนี่ย
commentator คนที่สองครับอ่ะ
ไปครับบางมด เนี่ยครับพี่มด ครับสวัสดีครับผมเบ้านั่นเมืองบนนะครับเด้อ เมื่อนี้กะ หาแนวกินเลี้ยงครับคำแรงมา กับเบ้าย่าเบ้าย่าไป ได้หยังกินเลี้ยงด้วยเฮ้าหมือเลี้ยงนี่ได้ข้าวว่าพี่น้องถึงว่ายามหลายเด้
ผมสิไปทางไหนเนาะมื้อนี้
คุณละหาขางร้านน่ะได้ข้าวว่าแถวขางร้านมันมีสุ่มไก่ตีอยู่
ไม่
หาลักไก่ตีเป็นหนึ่งไก่ใต้น้ำกินจักโตสองโตไปเบ้าย่า
อย่าบอกแห้งอย่าบอกแห้งรอมัน
มา โอ้ยจับเนี่ย จับตัวไหนมันกัด แลนหนีเบิดเบ้าย่า จับน้ำมาท่านเอามาในซุ้มเลยแหละเฮ้า
เอาตัวนี้ไว้
เอาตัวนี้แหละ
อย่าปากอย่าบอก
ได้แล้ว แก้ว หนึ่งไก่หมดแรงหนึ่งซุ้มเนี่ยถ้าเกิดเจ้าของก็เจ้าไปกินไปเบ้าย่า นี่แหละแนวกินแรงเขาหนึ่งไก่ใต้น้ำสูตรอุบลร้อยเอ็ด ได้ไก่ตีมาทั้งอุบลหมด ไก่ตีมาวัด เขียมราชนะไปหาผู้ละเซฟคนเก่าเขาผู้ละ
คนเก่า
เซฟโม่คนโก้ ผู้เห็นเห็นแล้วกินแซ่บ ก้อยผมบรรลุโลกเพิ่นกะผ่านหลายวิวแล้ว มา เราอยู่บนห้องเลยเนี่ย เอ้าอยู่ตัวนี้น้อยตัวนี้โคโมตัวนี้โอ้ มาเป็นสร้าง เซฟโน่ เซฟโน่คนโก้ครับ เซฟโน่โอ้ตื่นเลยตอนนี้
เออ
นี่
เอาไก่มาใส่นี่
ไก่ตี
ตีผู้ใด
ไก่ตีบ้าวัดเขมราชมันตีแพ้แล้วขังไว้ทางซุ้มไอ้ทางลาดเท่าคุณ
ไก่ตีตัวละ2,500คนได้นี่
แม่นแล้ว
ว่าหายหัวเห็นบ่
ให้จะได้ไหนพี่น้องสิว่ายามหลายมาแล้ว ก็เลยว่าอยากกินไก่ใต้น้ำสูตรอุบลร้อยเอ็ดมาสั่นว่าเซฟโน่คนโกกอะเฮ็ดแซ่บอยู่ฝีมือว่าธรรมดามาสั่นก็ลองชิมอีกจักเถื่อลูก
แจกตำรวจจับ บอกเกี่ยวเด้อ เอาสิเอาไปจะไปถอนขนคนเสร็จแล้วแต่ว่า
แล้วไปถอนขน
ไปเดี๋ยวไทยเซฟอมาเดี๋ยวเซฟอมาสั่งไปจับอะไรเอาไก่มันเอาไป
ไปไป ที่ไหน
เตรียมเครื่องให้ไก่ใต้น้ำมา
ไก่ตัวเมื่อกี้นะ
แม่น จากนั้นก็มั่งให้ไก่อ่อนมั่ง
แม่นโอ้ยเราบ้านเราเราคงจะ
มาเลยล่ะเห็นใส่ขนาดนั้นใส่ฟักไก่อยู่ถึงพวกผมจะว่าไก่จะของเลยพวกนี้
โอ้ย
เห็นบาปเราบูทูอะไร
เครื่องอะไรมันยังแน่เนี่ย
มีนะครับมีรากผักชีนะครับละ ตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับเครื่องครับประมาณนี้นะครับแล้วก็พริกแดงพริกยังนะครับเดี๋ยวสิปรุงให้เบิ้งเด้อในช่วงที่จะเห็ดกับเขานะครับเด้อ อันนี้เพิ่งตอบเสียงดังไหลออดผู้จำเคยของนะ
นี่บอก นั่นเป็นบาป
ว่าไงวะ งาน ไก่เหนืองามหน่อยวะเนาะ
งามแล้ว
เนื้อแข็งจังวะเนื้อแข็งนี่ครับ
หนังก็เหลืองอุ้ยหุย
อ่า
มันจะหนึ่งแล้วนุ่มกินดีครับโอ้
เสียบ
หนึ่งไปเปื่อยเนาะ
อ่า
โอ้ ตายตายบ่ผิดหวังหนุ่มมาแล้ว
เปื่อยจังหน่อยแซ่บครับ
การันตีแล้วฝีมือเชฟโน่คนโก
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอนุคนโก้ครับ
ครับสวัสดีครับครับ
แล้วก็นี่บ่าวนันหนุ่มหัวเหลืองเมืองอุบลครับบ่าวนันแล้วก็ บ่าวออสเขมราชนะครับ วันนี้ผมสามคนก็ จะมีเพื่อนมา พี่น้องมายามเนาะ
พี่น้องพยายามหลายครับมื้อนี้
มีพี่น้องมายามหลายก็กับข้าวกันวันนี้ก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไรครับ ก็วันนี้ได้ความอนุเคราะห์มาจาก ไก่ข้างๆร้านนะครับ ไม่รู้ว่าไก่ใครแล้วก็เดี๋ยวก็ดูกันตอนนะครับ ก็ได้ไก่มานะไก่
ตอนนั้นไปจับไก่
เหนียว
เหนียวเหนียวเหนียว
มา
ไก่เหนียวมาก วันนี้ก็จะทำไก่ใต้น้ำให้แฟนคลับของรวยลาย Channel ดูนะครับ วันนี้เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับนี่นะครับขอดู รีแลกรีวิวเครื่องปรุงก่อนนะครับ มีเม็ดพริกไทยนะครับ มีใบมะกรูด มีพริกแห้งนะครับ มีตะไคร้ มีข่า มีหัวหอมนะครับ แล้วก็มี
ซอยเรียบร้อยแล้ว
ซอยมาเรียบร้อยแล้วก็หอมแดงเลยนะ หอมแดงเยอะแยะนะครับ วันนี้ก็ สูตรนี้เยอะครับ แล้วก็มีนี่ครับ มีรากผักชีด้วยนะ เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับ ในไก่ใต้น้ำสูตรของโนเองครับ สูตรของรวยลายนะครับ นี่วันนี้ต้องใส่น้ำปลาร้าโลโซด้วยนะ วันนี้ใส่น้ำปลาร้าสายล็อกนะครับ น้ำปลาร้าโลโซด้วยนะ แล้วก็มีครับซอสฝาเขียวครับ ซอสปรุงรสหอยนางรมนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็ผงนัวผงชูรสนะครับผงนัวนะครับ ก็
โอเค
รสดีสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะทำให้เครื่องมันที่ จัดจ้านที่สุดนะครับ เป็นสมุนไพรไทยแล้วก็ต่อต้านโควิดครับ
เห็น
วันนี้ก็
แสบแน่นอนครับมื้อนี้
จะโชว์ตำเลยนะ ตำกันนะเดี๋ยว เม็ดพริกไทยก่อน มีกระเทียมเลยนะเมื่อกี้มีกระเทียมเพิ่งเทนะอย่าเพิ่งเทนะ
ครับ ในยังไม่เทนี่มาย่างมาเบิ้ง หอมแดงครับมาจากจังซุ้มน้อยครับศรีสะเกษครับหอมแดงของแท้
แล้วก็หัว
แก้ว
เป็นสมุนไพรที่จัดจ้านครับของไทยเรานี่นะครับ ต่อต้านโควิดนะจ๊ะ มาโขลกเม็ดพริกไทยให้ละเอียดก็ เดี๋ยวให้
จวดแท้มาแรกนี่
เชฟมือสองนะครับซุปออส เมืองเขมราชมาทำการโขลกให้ผมก็จะได้รีวิวกับแฟนคลับต่อไปนะครับพริกไทยจะโขลกกันไปจนเรื่อยๆจนละเอียดนะครับ แล้วก็จะมาคลุกกันนะ อันนี้เอาไปวางข้างนอกก่อนก็ได้มันจะเตือนนะ
นี่น้ำขาวแล้วไหมนู่
มันเป็นบรั่นดีครับบรั่นดีไทยนะครับไว้ปรุงรสนะครับ
โอ้ อ๋อ
ถ้า เอาไว้ทำให้ไก่มันมีรสชาติขึ้นนะครับ สูตรบางสูตรเขาไม่ใส่กันนะ ไอไก่ตัวเนี้ย
ให้เปื่อยเร็ว
ถ้าสมัยก่อนแถวบ้านเราเขาเรียกว่าไก่ซาอุ ไก่ใต้น้ำเนี่ยเขาเรียกว่าไก่ซาอุครับ ถ้า
ทำไมต้องเรียกไก่ซาอุพี่
มันเป็น ต้นกำเนิดมาจากตรงนู้นครับเมืองคนไทยที่ไปใช้แรงงานที่ซาอุเขาก็เรียกไก่ซาอุซาอุมาตลอดตอนนี้มาพลิกแผนใหม่นะครับ
อ๋อ
เป็นไก่ใต้น้ำสูตร101ครับสูตร อุบลนี่นะครับนี่เขาตามด้วยรากผักชีนะบอลนะใส่รากผักชีด้วย
สูตรอุบลร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอ้ย
ผักชีแล้วก็หอมหอมก็ตำ
พี่น้องมายามหลายมาเนี่ย
ทุกอย่างนะครับใบมะกงมะกรูดก็จะใส่กันหมดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับแต่ตำให้เครื่องมันละเอียดนะครับ ทั้งพริกทั้งทุกอย่างนะครับตะไคร้นะครับเดี๋ยวก็ขอใส่ก่อนนะโอ้นี่ตกแล้วตัวที ใส่เลยครับ ค่อยๆตำเดี๋ยวมันจะครึ่งก่อนนะ
ครึ่งหนึ่งก่อน
มันจะได้มันจะละเอียดทันนะครับ ก็ตำจนละเอียดแล้วครับโขลกกันไปเรื่อยนะครับผมจากตำเครื่องเมื่อกี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับเครื่องหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับเครื่องก็มีสมุนไพรหลากอย่างหลายอย่างนะครับ ก็หลายเรื่องนะครับ ก็มีเครื่องที่ตำแล้ว นะครับโดย ซุปออสเป็นคนตำนะครับบาออส
สมุนไพรมาเต็มนะไอ้เนาะ
สมุนไพร มาเต็มเลยนะครับนี่ก็ทำวิธีการหมักนะครับหมักกับไก่นะครับเป็นไก่อย่างนี้นะไก่ชนด้วยนะตัวเนี้ย
พักพักพัก
ครับผมไก่ชนเลยเหรอไก่ชน
ไก่ชนใช่ไหมไก่ชน
ไก่ตีครับไก่ตีบ้านเฮาครับ
แล้วก็จะ เทลงไปนะครับวันนี้มันไก่เยอะเยอะนะครับเครื่องเทศก็ต้องเยอะนิดหน่อยครับเพราะว่าไก่มันเยอะมาก
เปื่อยเนี่ยมื้อนี่
แล้วก็จะคลุกอย่างนี้นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็ นะครับพยายามคนให้มันเข้ากันนะซุปนะ นี่ครับ เชฟโนคนโก้ก็จะ
โอ้ยเบิ่งตาทาคนแล้ว แซ่บแท้
เชฟโนคนโก้ก็ จะขยำให้มันเข้านะครับเนื้อไก่ไอเนื้อไก่นี่ครับ ถ้ามีเวลาเยอะๆนะครับก็หมักได้เป็นชั่วโมงนะ
ใช่ใช่ใช่
หมักได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับที่โทษทีนะแต่ไม่ว่ากันนะครับวันนี้วันหยุดเชื้อโรคไม่ทำงานนะ ไก่ถ้าเป็นไม่ได้นะครับหมัก การที่เราคั้นให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับกับเครื่องกับตัวเนื้อไก่นะครับสักพักก็จะทิ้งไว้เป็นหลัก ชั่วโมงได้ครับแต่ถ้ารีบเร่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะอย่างต่ำก็ครึ่งชั่วโมงได้นะครับสูตรเขาจะ
มันสิได้เข้าเนื้อไหมครับเซฟโน
ได้เข้าเนื้อนะครับนี่ครับดูครับออกเหลืองนะครับเนี่ยเขาโดนเครื่องแกงเข้าไปแล้วจะออกเหลืองนะครับ
เริ่ม
นี่คือไก่ใต้น้ำสูตรพิเศษครับ แล้วก็ทำกินกันอย่างนี้ครับใช้ไก่งวงทำกินกันนะแถวซาอุแถวนั่นก็จะเป็นนะพี่โอ๊ต
ประเทศซาอุตะวันออกกลางด้วยไอ้โน่
คลุกไปก่อนนะ ใช่ใช่
เซฟโนคนโกเคยไปปะ
เคยไปแต่ครับซาอุครับซาอุดรนะครับ บ้านลองเตี้ยเขาไปมาแล้ว
ไปมาแล้วไป
ทีนี้ก็เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นวอดก้านะครับที่มาจากเม็กซิโกนะ จะใช้วอดก้าตัวนี้วอดก้าด้วยนะครับผสมมันหน่อยนะครับเพื่อดับคาวของกลิ่นเนื้อไก่นะครับเราก็คนไปเรื่อยนะครับคนไปเรื่อยนะครับ คนไปเรื่อยนะครับ
อันนี้ก็แก้ววอดก้าเขาเอาไปเก็บก่อน
ให้เข้าเนื้อไก่นะครับ มันมีสมุนไพรหลายอย่างครับ
ต้องหมักไว้ก่อนต้องหมัก
ใช่ใช่ต้องหมักก่อนมันจะทำให้รสชาติไก่นี่มีรสชาติขึ้นนะครับทุกอย่างนะครับเครื่องปรุงก็จะเริ่มเข้ามานะครับก็เครื่องหมักนะครับหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะของเราเวลาเราก็น้อยสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1 ชั่วโมงครับก็อย่างดีนะครับก็ถ้าคลุกกันไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าเนื้อของมันเองแล้วก็ ไม่ต้องโน่นนี่นั่นเยอะนะครับทำง่ายๆครับสูตรบ้านเราครับ สูตรอุบลร้อยเอ็ด ไก่ใต้น้ำเด้อตอนนี้ไก่เยอะนะครับเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงดูจะดูจากหนักมือเลยนะก็ดูครับ
แซ่บเป็นแซ่บ
อันนี้ก็เป็น ซอสหอยนางรมสักหน่อยนะ หนึ่งทัพพีใหญ่ไปเลยครับ
นี่นะ
ใส่หน่อยก็ใส่อีกมันก็มันไก่เยอะ
ดีพี่ ไก่เข้ามาหลาย
ไก่มันหลาย
โอ้ไก่ตีตัวนี้ง่ายคักใช่ไหม
ไก่ตัวใหญ่มากไก่ตัว
<laughs>
ราคาเห็นบอกราคาต้อง 2-3 พันนะครับก็ดูกันนะ คนไปก่อนครับ ซอสฝาเขียวครับ ใส่ไปหน่อยนะใส่เดี๋ยวก็ ดูปริมาณไก่มันเยอะก็ต้องใส่นะครับเค็มก็ต้องคนนะครับวันนี้ก็ทำแต่ว่า เครื่องถึงครับเครื่องถึงมากวันนี้ทุกอย่างมีครบหมดนะครับที่ขาดไม่ได้ครับน้ำปลาร้าโลโซ่นะครับน้ำปลาร้าสายรสหนึ่งครับพีนะใส่พอให้มันมีกลิ่นปลาร้าหน่อยนะครับออกแนวอีสานอีสานหน่อยเด้อนะครับ ซอสนะครับ รู้สึกว่าจะหนักเค็มแล้วมั้ง หลายอย่างแล้ว
ผงนัว
นี่ก็เป็นขาดไม่ได้ครับผงนัวใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยนะ ก็ใส่เยอะๆแล้วกันงั้นนะจะได้แซ่บเยอะอ่ะแต่ว่าไก่มันเยอะครับมันก็จะดูไม่น่าเกลียดแล้วครับไก่มันเยอะจริง
อ่า
ครับ
เดี๋ยวหมักไว้ ครึ่งชั่วโมงนะ
อันนี้ก็พี่ว่าก็คนไปเรื่อยนะหมักไว้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็นี่ครับมันมีหม้อนะครับไก่ใต้น้ำก็มีวิธีการนี่ครับนึ่งในหม้อตัวนี้
ได้ครับได้ ได้
หม้อหนึ่ง
แล้วก็ใช้ตัว
อ่า
หม้อตัวนี้เป็นที่กันรองนะครับแล้วก็มันจะสุกของมันโดยปริยายนะครับน้ำจากใต้หม้อตัวนี้นะครับ
มีผ้าขาว
มันจะหยดลงไปนะครับเป็นเขาเรียกอายมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นนี่ครับจะหยดลงไปจะทำให้หม้อไม่ได้ไหม้นะครับคอยดูนะครับถ้าจะทำให้ไหม้ก็เนื่องจากเราจะปิดฝาหม้อไม่สนิทเท่านั้นเองครับถ้าปิดฝาหม้อไม่สนิทก็จะทำให้ไก่ไหม้ได้เลยนะครับ
บางคนสิว่าเฮาเหรียญของมาแมนนะครับอันนี้เอามาหนึ่งไก่นะครับเด้อ แก้ว
30 นาทีผ่านไปในการหมักไก่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับหมักไปชั่วโมงก็ได้นะ จะได้เข้าเนื้อไก่กว่านี้วันนี้เวลามันน้อยนะครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะรีบไปนะครับ เชฟโนเองก็จะเอาแค่30 นาทีครับนี่ก็สาผ่านมาแล้วครับ30 นาทีเต็มๆครับดูนะครับก็มันจะเข้าเนื้อนะครับมันดูว่าเหลืองเข้าเนื้อนะครับ เข้าเนื้อมาครับแต่นี้ก็ ของมะโลหน่อยมะโลนะครับเราก็จะใส่ไก่ไปในนี้นะครับ
มาแล้วครับหม้อครับหม้อ
หม้อปวดหัวอีกแล้ว ครับเราก็จะเอาไก่ใส่ตรงนี้นะครับ ไก่ใส่ในหม้อเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไก่ใต้น้ำสูตรสุรินทร์อุบลศรีสะเกษร้อยเอ็ด นะครับ
รวมกันหมดเลย
รวมกันหมดเลย เครื่องนะครับใส่ให้หมดนะครับเค
เครื่องถึงมากเลย
รื่องถึงครับวันนี้ก็
ว่าแสบมือนี่สิแสบมือไหนพี่น้องเอ้ย
ไก่ก็จะครึ่งหม้อเลยนะวันนี้ก็จะทำนะครับจะใช้ นึ่งประมาณ3น้ำนะครับเพราะไก่มันเยอะนะครับมันเป็นไก่บ้านอย่างนี้นะครับไก่ชนนะครับจะออกเหนียวหน่อยนะ อันนี้ก็
เตาเขากะ กำลังลุก
เตาก็พร้อมแล้วครับผมลุก ช่วงชัชวาลเลยนะครับทีนี้ก็ จะทำการนึ่งนะครับขอชมนะครับวิธีการนึ่งแล้วก็ใช้เวลานึ่งประมาณ3น้ำนะครับ
ไฟแรง
ไฟแรงมาก
อันนี้คือไฟดีนะครับเป็นไฟเด่นโอ้ยควันอุ้ย
นี่ครับ ใต้น้ำคือน้ำตรงนี้ครับนะครับน้ำตรงนี้เด้อ ใส่นะครับ นี่คือไก่ใต้น้ำสูตรพิเศษสุด สุรินทร์นะแต่ว่าไก่นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ผ้าขาวบางนี้นะครับพันรอบเลยครับถ้าเกิดว่ามัน มีรูหรือว่ามันอะไรมาปุ๊บจะทำให้ไหม้ได้นะครับถ้าเราอย่างนี้เราจะไม่ไหม้นะครับพันรอบเลยนะครับ ขอช้อน มีก็ได้มีก็ได้ ครับพยายามอย่าให้มันมีรอยนี่นะครับให้มัน เข้าไปเลยนะครับนี่ครับพยายามแตะให้เข้า
ให้มันติดตามหูมันวะครับ
ห้ามมันฟิวห้ามมันฟิวใช่ครับ
เซฟโน่ อ๋อเนาะ
ผ่าในซุปน้ำเนาะ
ครับ
น้ำครับ
นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าไก่ใต้น้ำครับเพราะว่ามันอยู่ใต้อันน้ำอยู่เทิง นี่แหละ
ครับเป็นไก่ซาอุก็ได้นะ
ครับ
สูตรซาอุเขาครับ
เซฟโน่คนโก้ครับเมื่อนี้โอ้
ไก่ราคาแพงมากเลยไก่พวกนี้
ไก่ตีนุ่มๆเลย
ครับน้ำแรกก็ผ่านไปครับเราก็จะใช้ไข่ฟองหนึ่งเป็นหลักพิสูจน์นะครับถ้าไข่ฟองนี้ทำเป็นไข่ลวกได้ก็คือน้ำแรกก็ต้องตักออกแล้วก็ผ่านไปนะครับ
ไข่สุกแล้วมั้งเนี่ย
ซอสแดง สุกเลยอ่ะ
สุกเลยอ่ะ
เอาช้อนหน่อยช้อนหน่อยต้องช้อน
แล้วช้อนไหม
โอเคนะครับตัวนี้ก็น้ำแรกผ่านไปนะครับน้ำแรกนะครับน้ำแรกผ่านไปแล้วนะเราก็จะยกหม้อออกดูนะครับเนื้อไก่ข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อทำสร้างความรสสดชื่นให้กับเนื้อไก่หน่อยนะ จะให้มันมีรสชาติแห่งความหอมนะครับใบมะกรูดไปครับแล้วก็จะฉีกนะครับ ฉีกลงไปนะครับน้ำแรกไปแล้วนะครับโอ้ไก่นี่เหลืองหอม ครับผมเป็นอันเสร็จพิธีครับเป็นอันเสร็จนะครับไก่ใต้น้ำวันนี้ก็3น้ำครบแล้วครับวันนี้มา เลยครับโอ้โหมาเข้ามาดูหน่อยนะ
เอา ตากล้องมาเบิ่งดูเป็นยังไง
หอมหัวชวนชิมมากครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับโอ้ย ควันขมงฉงเฉงนะครับ ครับ
เอียง
ไก่ใต้น้ำสูตรเชฟโนคนโก้ครับนี่โอ้ย
อุบลร้อยเอ็ดโอ้พี่น้องเหลือใจนะโอ้พูดอะ
จับได้ไหมจับได้ไหม เอายกแล้วยกเทให้ดูเลยนะครับแล้วก็จะให้ commentator มาชิมกันใช่ไหมครับลุงมดแล้วหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ใครนะก็อ๋อพิเตอร์บักเข้านี่ ลองเทนะครับ
เดี๋ยว
เอา
เบานั้นมึงบนสิซีมให้เบิ่งนะครับเด้อ
เลยครับ
อุ้ยน่ากินนะมันหอมเงี้ยมันหอมรันดวนชวนใจมากครับ เอาให้พี่เบาๆครับเบาๆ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 นะโอ้ยเหลืองนะหอมน่ากินมากครับ
โอ้ย
เครื่องมันถึงมาก
หอมเตะจมูกอีกแล้ว
เครื่องถึงจริงๆครับโอ้โหเนี่ยเชฟโนคนโก้ก็ทำกับข้าวอย่างนี้มาครับอร่อยมากมายไก่กองพยองกงพยองเด็ดนะ ดูสิครับ
บดเสียแห้งที่ไปลักไก่ตีเขาเจ้ามาหนึ่งให้กิน
อ้าวไก่ตีขโมยเข้ามาเหรอ เดี๋ยวนะครับอย่าไปขโมยเขานะครับไม่ดีนะครับ
แจ๋ว
นี่ครับ ไก่ใต้น้ำเชฟโนคนโก้ครับมาหน่อยนะเดี๋ยวให้บ่าวดำชิมคนแรกนะครับบ่าวดำชิมเดี๋ยวต้องตักดูชิ้นที่มันเป็นเนื้อๆหน่อยนะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้เอาน่องเลยนะน่องนะเดี๋ยวเอาน้ำราดหน่อยนึง
หวาน
ร้อนนะ
หวานนี่
ไม่เป่าไม่
สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพักแซ่บเนี่ย
commentator คนที่สองครับอ่ะ บางมดมานี่หน่อยนะ บางมดก็เป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนรักกันนะ นี่ครับบางมดก็จะชิ้นนี้เลยนะชิ้นโตๆหน่อยนะ
ตัวที่
ข้าวเหนียวได้ไหมปั้นข้าวเหนียวได้นะ เดี๋ยว
เหนียวหน่อยนะเหนียวหน่อยนะ
ทำด้านหน่อยนะ จะได้ถึงพริกถึง
นี่
เป่าก่อนนะเป่าก่อนนะ
ได้ใส่รสดีไปไหมเนี่ย
ไม่ได้ใส่รสดีครับ
เข้าใจครับ
ไม่ได้ใส่รสดีหมูนะครับก็
แต่รสดีเนื้อไป
ทำเพื่ออิสลามกินได้ด้วยนะใส่เฉพาะผงนัวอย่างเดียวนะครับผงนัว
รสดีไก่
รสชาติของน้ำเครื่องดื่มเป็นไงเครื่องเป็นไงถึงไหม
ไปนะครับบางมด งาพี่มด
ขอบคุณครับ
ครับ เป็นไง
โอ้แสบแสบ
หนึ่งไก่แซ่บวะเอา
เหนียวไปนิดนึงว่ะ เข้าไกลมากแต่ว่าแสบ หมดแล้ว
ไก่ตีไผ่บูหางล้านเนี่ย อยู่ในซูมหางล้านไก่ตีไผ่
ใช่ครับ
บูกันไก่ตีเวลากมาหางล้านอยู่ในซูมอ่ะ
บุกเกียวเด้อ
สีไหนสีไหน
บุกเกียวเด้อ
สีไหนสีแดงบ่
แมนสีแดงนุ่มๆมาดิ
บ้าไก่กูน่ะ
ฮะ
ไก่กูน่ะ
ไก่เจ้าดิตายมาหูแล้ว
บ้ากูซื้อมา2,500
แซ่บป่ะ
โอ้ยมึงเนาะ ขาดเลยว่ะ
ถ้าว่าได้ 3,000 วิวเลยตายบ่
ว่าอยู่เก็ดเหนียง
เห็นป่ะ
เนาะ
บ่หยังมันเปื่อยดีว่ะแซ่บ
กินของแซ่บแล้วกูบ่าแงงบ่
แก้ว
เอ้าไก่เจ้าไปวัด
ตัว ฮะ
เขาไม่รู้ได้นี่
ไก่ผมเหนือมันร้อยไก่ผมอ่ะบ้าเปล่า
เขามาให้ข่อยก็บ่รู้จักแล้วเฮ็ดตามนั่นล่ะมันก็